เนื่องในวันที่ สาม มิถุนายน วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน วันนี้จะขอเสนอพระอัจฉริยภาพในหลายด้านของพระองค์นะคะ โดยเฉพาะด้านกีฬาค่ะ ด้วยพระองค์ทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบ ข้ามเส้นทางหาดชะอำ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ไปยังอ่าวเตยงาม อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ด้วยระยะทาง สี่สิบห้า ไมล์ทะเล เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จากนั้นทรงรับฟังการถวายรายงานข้อมูลการแข่งขันเรือใบ อาทิเส้นทางการเดินเรือ ซึ่งจะแล่นตัดกลางอ่าว โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง ในรูปแบบการแล่นเรือใบขวางลม แล้วทรงพระดำเนินไปยังหาดรีเจนต์ชะอำ ประทับเรือ อาร์ ไอ บี เสด็จพระราชดำเนินออกจากหาดรีเจนต์ชะอำ ไปยังเรือใบประเภท ที พี ห้าสิบสอง รุ่น ไอ อาร์ ซี Zero และทรงแข่งขันในทีมวายุเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำหน้าที่หลักคือบังคับหางเสือเรือให้แล่นไปตามทิศทางที่ต้องการนะคะ และจะสลับไปทรงชักเรือใบปรับเรือใบด้วยค่ะ สำหรับทีมแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวในครั้งนี้มีทั้งหมด แปด ทีมนะคะ จากประเทศต่างๆ อาทิ ออสเตรเลีย อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ มาเลเซีย ไทย และไต้หวัน รวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า คนค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงได้รับใบอนุญาตขับเรือ Motorboat License และ Sailboat License จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และ อาร์ วาย เอ Custom Skipper จากประเทศอิตาลีอีกด้วยค่ะ